อ่าสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามตุลานะฮะวันนี้ก็ผมจะมาเปิดตัวถุงชำอ่ากิ่งทุเรียนชำของผมที่ผมได้เสียบยอดชำเองนะฮะก็ อ่าตกอ่าวันนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดวันสิบสองวันนะฮะผมจะมาเปิดให้ดูนะฮะว่า มันจะรอดสักกี่กิ่งฮะ <laughs> คือรอดน้อยมากฮะที่ผมสังเกตแหละ บางชุดก็เสียหายหมดเลย ไม่ติดเลย <laughs> ฮะมาดูนะครับ ก็ผมก็จะเปิดอยู่ประมาณนี้สิบทำตั้งแต่วันที่สองนะวันนี้ก็วันที่สิบสาม ก็ประมาณสิบเอ็ดวันนะ ก็ ผมก็จะเปิดอยู่ประมาณนี้ถ้าเราไม่เปิดมันก็เป็นเชื้อราฮะอ่า มันก็เริ่มมีเชื้อราบ้างอะไรบ้างแล้วครับ มาซะแน่นเลยทีนี้ เปิดยากอีก เวลาเปิดผมก็จะให้เขาอยู่ในถุงก่อนนะฮะก็ เปิดมาแล้วเราก็จะให้เขาอยู่ในถุงก่อนยังยังไม่นั่นทีเดียว ยังไม่ได้เอาออกทีเดียวอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ นี่ฮะ อันไหนที่มันเสียเราก็จะเอาออกเลย อืมเปิดแล้วก็ ผมมีได้อยู่สองกิ่งเองฮะ นี่ฮะ ดูครับ ชำไว้อยู่สามสี่กิ่งมีติดอยู่ น่าจะสองกิ่งนี้ฮะยังเขียวอยู่ที่เหลือ เป็นราแล้วนี่ฮะเน่าแล้ว อันนี้ก็เป็นราแล้วสามสามถุงนี้ ก็ถุงอื่นก็น่าจะ มีติดบ้างนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมลองดูก่อน อ่ะเราเปิดไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย ชุดนี้เราออกมาได้เอาไปเสียบใหม่ได้ฮะ หายอดมาเสียบใหม่ เพราะว่ามันเสียบไม่ติด ชุดนี้ก็จะให้เขาอยู่ในถุงก่อน อืม ให้อยู่ในถุงสักคืนนึงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาออกฮะให้เขาเริ่มปรับสภาพก่อนแล้วก็มัดถุงให้มันตั้งขึ้นมาก่อน ชิบ เปิดปากถุงไว้ ฮะก็อย่าอย่าเพิ่งไปนั่นทีเดียวเราเปิดปากถุงไว้แล้วก็มัดไว้ก่อนฮะ อ่า มัดอย่างนี้ไว้ก่อนมาดู เปิดปากถุงแล้วก็มัดชุบ มัดให้เขาได้อ่า ปรับสภาพค่าอากาศก่อน จะไม่ให้เขาออกมาทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาออกฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหี่ยว อ่านี่ฮะ ก็ให้เขามัดอยู่ในถุงเปิดปากอย่างนี้ไว้ก่อนครับ นะฮะเราก็จะเปิดปากไว้อย่างนี้ก่อนฮะ นี่ฮะดูห้าต้นได้สองต้น อ่ะมาดูชุดอื่นบ้าง ไม่ได้เลยก็มีฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ทุกต้นนะฮะอ่า นี่ท่าทางจะไม่ได้เลย อ่าต้นนี้แล้วกัน โอ้โหก็เปิดอยู่อันนี้ถ้าเอาไว้ เอาไว้นานกว่านี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็นลายอยู่แล้วฮะ ไว้เป็นยิ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์จบเลย ไอ้ต้นเขียวๆที่เราติดแล้วอาจจะเป็นเชื้อราด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราอยู่ในถุงบ่มนานฮะ อื เราก็ต้องเปิดเอาออกมาดูบานปรับสภาพได้เร็วมันก็จะติดได้เร็วขึ้นฮะ อ่ะมาดูตรงนี้นี่ไม่น่าจะติดเลยผมมองแล้วแห้งหมดเลยเป็นเชื้อราหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาพันธุ์ใหม่ละ ต้องหายอดพันธุ์มาทำใหม่ ถ้าติดมันก็จะเขียวฮะอ่าถ้าติดอยู่ประมาณ ห้าหกวันเรามาดูเนี่ยสังเกตได้แล้วมันก็ยังเขียวสดอยู่แสดงว่ามันติดแต่ถ้ามันไม่ติดมันก็แห้งนี่ ดูชุดนี้ไม่ติดเลยครับ นี่ชุดนี้เป็นราแล้วไม่ติดแล้วแห้งเสียแล้วก็ นี่ฮะไม่ติดเลยสักอัน อ่ะเราก็ยังมีถึงถึงเราก็ยังเอาไปเสียบใหม่ได้ถึงผมบอกว่าให้พยายามอ่า เสียบให้สูงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ติดจริงๆเรายังมาเสียบ อีกชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่งสองชุดเต็มที่ฮะอ่า หลังจากนั้นถ้าไม่ติดก็ต้องทำใหม่ หาเม็ดมาทำใหม่อ่าอันนี้ก็จะมี อันนี้ที่ผมเห็นนี่ก็คือจะติดอยู่สองสามต้นเดี๋ยวลองดูนะ ที่ผมบอกว่ามันยากอยู่ <laughs> มันอยู่เป็นช่วงเป็นอะไรหลายๆอย่างบางครั้งมันก็ติดดีบางครั้งก็ไม่ติดเลยบางครั้งก็ติด นิดๆหน่อยๆถึงบอกว่าทำพันธุ์เองต้องใจเย็นฮะแต่ถ้าคนเก่งๆเขาอาจจะทำติดได้เลยฮะแต่ว่าถ้าทำกระโจมทำอะไรเงี้ยจะติดง่ายกว่าทำถุงอย่างนี้ฮะเพราะอันนี้เราทำใช้เองแบบบ้านๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร มันก็จะติดยากหน่อยฮะ ให้ดูนะครับ เราต้องเอาไว้ในที่มีแดดมีอะไรบ้างนะฮะถ้ายิ่งเอาไว้ในที่ร่มเลยอ่ะอ่ามันจะเป็นเชื้อรา เพราะมันไม่ได้อากาศเลย มันได้แสงเลยเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราง่ายอย่างน้อยต้องมีแสงให้เขา เอ่อ ได้สังเคราะห์แสงบ้าง แกะยากมาก มัดแน่นเลยฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวแกะก่อนฮะ แกะยากหน่อย เอาละครับ นี่ฮะเราก็มาเปิดถุงกันเลยครับ ดูนะครับมันจะเหลือสักกี่ต้น เฮ้ยติดยากติดเย็นแท้ๆถุงนี้ได้ต้นเดียว นี่ฮะ ได้กิ่งเดียวครับนี่ครับ <laughs> เขียวอยู่กิ่งเดียว ที่เหลือเน่าหมดเลย นี่ฮะเน่าหมดเลยแต่ยังดีว่าเรายังมาเสียบได้อีกนะฮะ น่า นี่ฮะได้กิ่งเดียวตาเนี้ยเดี๋ยวตาเนี้ยมันจะเป็นต้นนี่ฮะตาเล็กๆนะฮะออกมาเขียวแล้วมันสดอยู่ อืมเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ในถุงเหมือนเดิมก่อน ฮะ ชุดนี้ก็จะออกมาเสียบได้อีกครับ ทำใหม่พันผมมันเอามาแล้วมันค้างเลยมันไม่สด ถ้าเราจะเสียบเนี่ยพันที่ผมลองเสียบนะ พันสดๆเราจะเสียบดีตัดมาจากต้นแล้วก็สักพักก็เสียบเลยนะฮะ ถ้ามาไว้ค้างคืนอย่างที่ผมเอาไว้สามวันสี่วันเนี่ย ไม่ค่อยจะติด อืม จะอยู่ประมาณนี้ฮะนี่ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ถุงไว้แล้วก็นี่อีกสองถุง ทีนี้ก็เน่าหมดเหมือนกันอันนี้ก็มีติดอยู่บ้างเขียวๆบ้าง อยู่สองสามกิ่ง ก็มีไม่เยอะฮะอ่าต้นนี้ก็มีอยู่ หนึ่งกิ่งสองกิ่งเอออันนี้เยอะหน่อยต้นถุงนี้เยอะหน่อย ถุงนี้จะหลายกิ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไว้ให้หมดเลย มัน ทำยากครับ <laughs> อืมเดี๋ยวจะได้แยกถุงเอามาใส่ไว้ใหม่ฮะเนี่ย อันอันนี้เราก็จะเอาไปเสียบได้อีกเดี๋ยววันนี้ผมจะเสียบเลย หากิ่งของสวนเองแล้วเอามาเสียบเลยฮะ ไม่งั้น มันจะไม่สดเท่าที่ควรเนี่ยฮะ ดูทั้งหลายต้นเสียบได้แค่สามต้นเอง อย่างที่ผมบอกว่าซื้อ <laughs> ง่ายดี <laughs> เสียบกว่าจะได้โอ้หลายขั้นตอน มือดีก็ได้มือไม่ดีก็เสียฮะตรงนี้มันก็ทำยากอยู่ ฮะ อ่ะอันนี้ไม่ไม่แก้แล้วอันนี้ อ่า ไม่ได้อันน่าจะ เน่าหมดฮะ ดูครับ เน่า เน่าก็สังเกตได้ครับอย่างที่บอกสามวันประมาณสามสี่วัน มันก็เริ่มแห้งแล้วแหละถ้าถ้ามันติดมันก็จะเขียวสดอยู่อย่างเงี้ย อืมแต่ถ้ามันไม่ติดมันก็จะแห้งเลย อืม เพื่อนดูนะครับ โอ้โหฝีมือมากนะครับ ไม่ติดสักกิ่งเลยอันนี้ ทำอย่างนี้ไม่ติดสักกิ่งเลยเน่าหมดเลย ฮะ <laughs> ฮะวานไปเอามา ก็ อันนี้น่าจะมีติดอยู่หนึ่งกิ่งเขียวอยู่สดอยู่ สองกิ่งน่าจะมีแค่สองสามสามกิ่งได้ อืมเอาไว้ก่อนอันนี้ เอาอันนี้ก่อนฮะ อ่าดูอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะติดเยอะหน่อย อ๋อ มันเป็นไงล่ะทีนี้ อืม ก็ การอ่าเอาออกอย่างที่ผมบอกครับประมาณสิบกว่าวันก็เริ่มออกได้แล้ว อย่าเอาไว้นานเกิน เอาไว้นานเกินมันจะเป็นเชื้อราได้ แล้วมันจะลามถ้าถ้ามันไม่ติดอ่ะกิ่งที่เป็นเชื้อรามันไปลามต้นที่ว่าติดแล้วแล้วมันอาจจะเกิดเชื้อราได้ฮะ สมมติต้นที่ติดแล้วแต่ว่าถ้าเรา ประมาณจริงๆอ่า ไปเก้าวันก็เริ่มเปิดปากถุงได้แล้วก็ออกได้แล้ว ติดไม่ติดมันก็จะรู้แล้วตรงนั้นนะฮะอืมแล้วเราก็เราก็ออกมาอนุบาลอีกทีนึง นะ อ่าถึงจะสูงหน่อยผมเสียไว้ กิ่งที่เราเลือกมาจะต้องเป็นกิ่งแก่ๆหน่อยอ่ะจะติดดีฮะแต่ที่ผมเสียบคือลองเสียบอ่อนๆมันเลยไม่ค่อยติด เนี่ย ติดอยู่ นี่อันนี้เป็นตาอันนี้ติดอยู่สองกิ่ง อันนี้ติดนะฮะอ่าหนึ่งกิ่งอันนี้อีกหนึ่งกิ่ง อ่าอันนี้ยังสดอยู่อันนี้อีกกิ่งสองกิ่ง อันนี้ก็ยังสด น่าจะสามกิ่งที่ติดนะฮะ อ่ากิ่งนี้ไม่ติดสี่ อันนี้ติดสี่กิ่ง ครับอันนี้ อ่าเดี๋ยวจะใส่ถุง เปิดปากไว้ก่อนฮะ อันนี้น่าจะติดหนึ่งกิ่งไม่ติด เอ่อ อันนี้ยังสดอยู่นะฮะแต่ว่าอันนี้ยอดเริ่มยอดแห้งแล้วแต่มันสดที่โคน อ่า อันนี้ติดแน่ๆก็คือหนึ่งกิ่งสองกิ่ง สองกิ่งนี้ติดแน่ๆฮะ แต่กิ่งนี้ไม่ติดเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยประมาณ <laughs> อย่างที่ผมบอกว่ามันติดไม่ได้ทุกต้นฮะ ต้องทำใจฮะเวลาเราเสียบ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ถุงพักไว้ฮะก็ประมาณนี้ฮะที่เสียบแล้ว อย่างที่ผมบอกมันก็ติดไม่กี่กิ่งนะฮะนี่ฮะเราต้องใช้ความอ่าแผลต้องสะอาดแล้วก็อ่าต้องหากิ่งพันธุ์ที่มัน แข็งแรงหน่อยแล้วก็เอามาเสียบถึงจะได้ดีนะครับยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปอัปเดตเปิดถุงนะฮะอ่าเปิดถุงกิ่งพันธุ์นะครับที่เราได้อ่าเสียบยอดเองนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับกดเป็นกำลังใจด้วยครับครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับครับสวัสดีครับ